สวัสดีค่ะ Chayada Farm สวนสตรอเบอรี่นานาพันธุ์และพันไม้นะคะ วันนี้จะมาแนะนำการปลูกสตรอเบอรี่ต่อนะคะ หลังจากคลิปที่แล้วได้ แนะนำการ เอาลงกระถางไปนะคะ วันนี้ก็คือจะมีคลิปดีๆนะคะสำหรับลูกค้ามาฝากนะคะ ก็หลายท่านนะคะที่ได้รับต้นสตรอเบอรี่ไปแล้วลงปลูกแล้วก็คือมีปัญหาเรื่องรากเน่านะคะ วันนี้จะมาแนะนำนะคะ ก่อนจะแนะนำพามาดูนี่ก่อนนะคะ อันนี้เป็นโตคุงนะคะ โตคุงกลิ่นพิษ ติดลูก ออกดอกเยอะมากนะคะ แล้วก็ติดลูกนะคะ ค่ะ นี่นะคะ เห็นไหมคะ โตคุงพามาดูก่อน เดี๋ยวจะพาไปแนะนำนะคะ ออกดอกเยอะมากเลยนะคะสำหรับโตคุง แต่พันธุ์นี้นะคะออกไหลไม่ค่อยดีนะคะ ไหลไม่ค่อยมีนะคะ ไหลมีน้อย คงจะต้องใช้ เมล็ดพันธุ์เพาะนะคะ คือถ้าเกิดคุณมีลูกนะคะ สามารถเอาเมล็ดพันธุ์ไปเพาะได้นะคะ เดี๋ยวคราวหลังเราจะแนะนำเกี่ยวกับการเพาะเมล็ดพันธุ์ แต่ว่ามันค่อนข้างใช้เวลานานกว่าไหลนะคะ ก็คือมันต้องอนุบาลต้นกล้าที่มีขนาดเล็กมากนะคะ แต่ว่าได้ปริมาณ ที่เยอะกว่านะคะ เดี๋ยววันหลังจะพาดูคลิปในการเพาะเมล็ดนะคะ อันนี้โตคุง ออกดอกติดดอกเยอะมาก ก็คือเขาอะเป็นสายพันธุ์สตรอเบอรี่ที่ช้าในสวนนะคะ ก็คือออกดอกช้ากว่าเพื่อนเลยนะคะ สายพันธุ์อื่นก็คือออกทยอยออกกันไปหมดแล้วนะคะ นี่นะคะโตคุงอันนี้ ลูกไม่โตมากนะคะสำหรับตัวนี้ก็คือข้อสังเกตนะคะ ก็คือว่าตรงเนี้ยค่ะ เขามีในการแตกหน่อขึ้นมาเนี้ยเขาจะแย่งอาหารกัน ถ้าเกิดเขามีเพียงหนึ่งต้นนะคะ เขาจะติดลูกที่ มีขนาดใหญ่มากกว่านี้นะคะ อันเนี้ยเขาแตกหน่อพอดีไม่ได้แยกหน่อออกมา เพราะกลัวเขาตายเพราะเขาติดเขา หน่อเขาชิดกันมากเกินไปอย่างเงี้ยเราแยกออกมากลัวเขาจะตายนะคะ เราปล่อยให้เขาออกลูกให้หมดก่อนเดี๋ยวเราค่อย เอาออกทีหลังเนี่ยค่ะถ้าเกิดเขามีต้นเดียว ส่วนมากก็คือตัวคุงเนี่ยเขาจะแตกเป็นหน่อออกมาอย่างนี้นะคะ แตกเป็นหน่อออกมา ไหลเขาไม่ค่อยมีนะคะ ไหลจะมีน้อยมาก ส่วนมากจะแตกเป็นหน่อออกมา เราขยายจากหน่อก็ได้นะคะ แต่ว่า ต้องแซะออกมาให้ติดรากเสร็จแล้วเราต้องเอานำไปแช่น้ำก่อนนะคะ หรือไม่ก็ตรงที่แซะมันจะมีแผลนะคะ ใช้ปูนแดงนะคะ ปิดตรงแผลนะคะ แล้วก็แช่น้ำให้รากเขางอกนิดนึง แล้วก็เอาไปอนุบาลก่อนนะคะเอาไปอนุบาลก็คือห้ามมีแสงแดดส่องนะคะสแลม 80% อยู่ประมาณ สัก3 วันนะคะ พอเขาเริ่มไม่เหี่ยวแล้วเราค่อยเอาออกมารับแสงนะคะ ก็หลายๆ คนจะเข้าใจผิดนะคะว่าสตรอเบอรี่เนี่ยเขาชอบความเย็นไม่โดนแสงเลยไม่ใช่นะคะ คือมันจะมีช่วงระยะเวลาของเขานะคะในช่วงการอนุบาล ในช่วงการเปลี่ยนกระถาง ก็ต้องอยู่ในที่ทึบนิดนึงก็คือสแลม 80% แต่เขาต้องการแสงนะคะไม่ใช่ไม่ต้องการแสงเลยหลายๆคนเข้าใจผิดนะคะถ้าเกิดให้เขาอยู่ในที่ร่มมากๆคือเขาก็จะไม่ออกลูกเหมือนกันนะคะแล้วก็อาจจะมีอาการรากเน่านะคะ ก็ในช่วงระยะเวลาหนึ่งที่เราอนุบาลไว้ประมาณ3วันนะคะและหลังจากนั้นก็คือมาสแลม 50% นะคะสแลม 50% มีแสงแดดส่องเข้ามาบ้างนะคะก็คือเขาจะออกดอกนะคะแล้วก็ถ้าเกิดวันไหนที่แดดไม่แรงมากเราสามารถเปิดรับแสงได้เลยนะคะ หรือไม่ในช่วงอากาศเย็นหน้าหนาวอย่างเงี้ยสามารถเปิดสแลมคุมรับแสงต้นเขาจะแข็งแรงพอเขาได้รับแสงแดดปุ๊บต้นเขาจะแข็งแรงนะคะสวยงาม แล้วก็ติดลูกนะคะติดลูกดี แต่หลายๆคนเข้าใจผิดนะคะว่าไม่โดนแสงแดดเลย มันก็คือต้องโดนบ้างนะคะไม่ใช่ไม่โดนเลยแต่ในกรณีที่ช่วงเดือนเมษายนนะคะหรือว่าแดดแรงจัดๆมากๆอย่างเช่นประมาณ40องศาเงี้ยก็คือต้องมีสแลนนะคะบังแดดเราต้องทำให้ถูกกับช่วงจังหวะเวลานะคะ ไม่ใช่จะอยู่ในที่ร่มใต้ชายคาตลอดไม่ได้นะคะรากเน่านะคะอย่างนั้นอ่ะ ต้องอย่างน้อยๆก็คือต้องสแลน 50% นะคะที่ต้นกล้าแข็งแรงแล้วนะคะถ้าเกิด ในจังหวัดที่มีแดดจัดมากๆอย่างเช่นกรุงเทพมหานครปทุมธานีที่มีแดดจัดมากๆก็ควรมีสแลน 50% นะคะแต่อย่างเช่นภาคเหนือนะคะอากาศเขาเย็นอยู่แล้วนะคะไม่ต้องมีก็ได้นะคะ อย่างสกลนครก็อากาศก็มีเย็นแต่ว่าเราก็ใช้สแลนบังแดดถ้าช่วงที่ให้เขาออกลูกเราก็ใช้สแลน 50% นะคะสแลน 50% รับแสงแดดนะคะถ้ามันทึบมากเกินไปอ่ะคือเขาไม่ได้รับแสงแดดต้นมันจะคือเขาจะไม่ติดไม่ค่อยติดลูกนะคะต้อง วันนี้เรามาแนะนำเกี่ยวกับเรื่องการปลูกนะคะยาวไป <laughs> พูดยาวไปเดี๋ยวพอดี เดี๋ยววันนี้มาแนะนำนะคะสำหรับ มือใหม่นะคะอยากปลูกสตรอเบอรี่นะคะส่วนต้นนี้เป็น329นะคะติดลูกดี เยอะดีมากนะคะ329นะคะต้นนี้ วันนี้จะพาแนะนำสำหรับลูกค้านะคะที่ได้ต้นกล้า ไซส์ในถุงชำแบบนี้ไปนะคะ จะแนะนำว่าที่ในไปคู่มือจะบอกว่า10กระถางไซส์ที่เหมาะสม10นิ้วเนาะแต่คุณยังไม่จำเป็นที่จะต้องใช้10นิ้วเลยก็ได้นะคะบางคนยังไม่พร้อมนะคะเรื่องดินเรื่องอะไรคือมีน้อยเพราะว่า ยังมีน้อยนะคะก็ควรใช้ กระถางไซส์6นิ้ว6นิ้วไปก่อนได้นะคะเพราะว่าเราจะใช้ดินไม่เยอะนะคะ นี่ก็คือเป็นต้นกล้านะคะไซส์ขนาดนี้นะคะไปแล้วก็ คุณดันนะคะดันส่วนล่างหรือไม่ก็คือตัดไปเลยถ้าเกิดคุณต้องการใช้ถุงนี้นำกลับไปใช้อีกก็คือคุณดันส่วนนี้นะคะขึ้นมานะคะดันขึ้นมา ดันขึ้นมาแล้วก็คือให้เขาติดรากก็คือยังมีดินอยู่นะคะดัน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 ขึ้นมาก็คือเนี่ยเขาจะค่อยๆขยับขึ้นมาอย่างนี้นะคะนี่ค่ะ นี่นะคะก็คือเขาจะไม่ช้ำนะคะอย่างนี้ลักษณะนี้ก็คือแล้วเราก็จะเอามาใส่เดี๋ยว นะคะ ดันขึ้นมานะคะรากเขาจะไม่ช้ำนะคะวิธีนี้หรือไม่ก็คือตัดเลยนะคะถ้าเกิด คุณไม่ต้องการรีไซเคิลเอากลับไปใช้อีกก็คือตัดถุงพลาสติกได้เลยนะคะ แล้วก็เอามาใส่กระถางไซส์6นิ้วก่อนคุณยังบอกว่ายังหากระถางไม่ได้อะไรไม่ได้นะคะก็คือเพราะว่ามันต้องถ้าเป็น10นิ้วมันก็ต้องใช้ดินที่ปริมาณที่เยอะขึ้นนะคะคุณใช้6นิ้วหรือว่า6นิ้ว6นิ้วนะคะเริ่มที่6นิ้วก่อนนี้นะคะก็เอาใส่ดินสักครึ่งหนึ่งนะคะใส่ดินก่อนสักครึ่งกระถางวิธีการผสมดินก็มีในคลิปนะคะถ้าแกบเค็มมากแกบเค็มมากนะคะหมายถึงแกบ ถ้าเขาใช้แกบใหม่ในการเผามันจะมีความเค็มมากนะคะแกบใหม่กับแกบเก่าไม่เหมือนกันนะคะ มันจะมีความเค็มมากและแกบใหม่เผาแล้วก็คือเอาก็คือเผาแล้วก็คือเอามาใช้เลยอย่างนั้นอ่ะมันจะมีความเค็มถ้าเกิดคุณไม่ทิ้งให้มันต้องทิ้งไว้สักระยะเวลาหนึ่งให้ความเค็มของเขาหมดไปนะคะอาจจะด้วยวิธีการลดน้ำก็ได้นะคะลดน้ำไว้สัก1สัปดาห์หรือว่า3วันถ้าเกิดรีบก็คือประมาณ3วันนะคะถ้าเก็บแกบใหม่อ่ะให้ความเค็มนั้นมันออกไปก่อนแล้วก็เอามาผสมดินอาจจะเป็น2 2 ต่อ 1ก็คือดินร่วน2แกบดำแกบเผา1นะคะไม่แนะนำให้ใช้แกบใหม่นะคะแกบใหม่ที่ไม่ได้เผาเลยอย่างนั้นก็คือ มันจะมีความเค็มนะคะ อันเนี้ย เราเอามาใส่นะคะเอามาใส่แล้ววางไว้ เห็นบางคนเนี่ย ติดดินเอาดินขึ้นมาถมจน ทับโคนยอดนี้นะคะอย่างเช่นตัวเนี้ยก็คือมิดตรงนี้เลยไม่ได้นะคะสูงเกินไปไม่ได้นะคะ ยอดเขาจะเน่าก็คือตายทันทีนะคะเนี่ย Chayada ทำอย่างนี้นะคะก็คือว่าเนี่ยเห็นไหมคะ ก็คือวางไว้ประมาณน่าจะเป็น1ข้อมือหรือเปล่า1ข้อมือนะคะ ก็คือถมเว้นไว้1ข้อมือนะคะเห็นไหมคะอย่างเงี้ยเขาไม่ตายนะรากเขาไม่เน่าด้วยหลายๆคนบอกว่ารากเน่าเพราะอะไรคุณถมไปจนมิดตรงส่วนยอดเนี่ย ส่วนนี้สำคัญนะคะถมดินไปกบตรงเนี้ย ใกล้ชิดโคนเขามากเกินไปรากเขาจะมีปัญหาเรื่องกับการเน่ายิ่งถ้าเป็นแกบใหม่นะคะเน่าทันทีนะคะ Chayada จะเว้น1ข้อมือนะคะเว้นไว้1ข้อมือถมดินขึ้นมา เว้นไว้1ข้อมือนะคะแล้วก็ ให้มีช่องในการรับน้ำนะคะตรงเนี้ยเขาจะรับน้ำได้นะคะแต่ว่าถ้าเกิดเราเต็มเลยนะคะเต็มเลยเนี่ยเขาจะไม่มีที่ในการรับน้ำนะคะแต่ว่าในช่วงหน้าฝนก็คือจะมีปัญหาแต่ว่าช่วงหน้าแล้งอ่ะไม่มีปัญหาแต่ว่าถ้าหน้าฝนที่มีฝนตกตลอดเวลานะคะตรงเนี้ยมันถ้าเกิดเราทำเงี้ยมันก็คือแล้วแต่จังหวะและโอกาสเนาะถ้าเกิดเป็นหน้าฝนเราก็ต้องเปลี่ยนวิธีเดี๋ยวสำหรับหน้าฝนเดี๋ยว Chayada จะมาแนะนำอีกวิธีหนึ่งละกันแต่ว่าช่วงนี้เรา ช่วงนี้อากาศร้อนเนาะเราก็เว้นช่วงในการรดน้ำมันก็จะได้รับน้ำตรงนี้นะคะ ทิ้งไว้สักประมาณ1สัปดาห์เนี้ย1สัปดาห์แล้วนะคะ เห็นไหมคะต้นเขาแข็งแรงไม่เปื่อยไม่เน่านะคะรากไม่เน่าเห็นไหมคะรากโผล่ไม่เป็นไรแต่ว่าทีเนี้ยเราจะกบ หรือเราสามารถเปลี่ยนกระถางใหม่ เปลี่ยนกระถางเป็นไซส์10 นิ้วถ้ายังอยู่ตรงนี้นะคะ ลูกเขาจะไม่โตต้นเขาก็จะไม่เจริญเติบโตก็คือจะมีขนาดเล็กนะคะ มีขนาดเล็กนะคะ ควรจะใช้คุณก็ควรจะเปลี่ยนมาเป็นกระถางไซส์10 นิ้วโดยวิธีการเหมือนเดิมนะคะ ดันตรงนี้ขึ้นมานะคะดันในส่วนล่างนะคะขึ้นมาก็คือจะได้ส่วนดินกับอันนี้นะคะรากเขาก็คือจะไม่ช้ำเนี่ยดันนะคะกดกดกดแล้วก็ดันขึ้นมานะคะ แล้วก็ เราก็ทำเหมือนเดิมนะคะก็คือใส่ดินไว้ครึ่งกระถางนะคะอย่างตัวนี้ ใส่ดินไว้ครึ่งกระถางนะคะเสร็จแล้ว เราก็เอาต้นที่เราดันขึ้นมาเนี่ยวางไว้นะคะวางไว้ ตั้งวางไว้แล้วก็ เอาดินกบในช่วงนี้นะคะดินใส่เว้นไว้ประมาณนี้นะคะ1 ถึง 2ตัวนี้กี่ข้อตัวนี้ประมาณ2ข้อมือนะคะ2ข้อมือ1 ถึง 2ข้อมือนะคะ แล้วก็รดน้ำรอบๆเห็นไหมคะรากเขาเริ่มโผล่ถ้าอยู่ในสแลนไม่มีปัญหานะคะแต่ว่าถ้าเกิดแดดลงมาโดยตรงเนี่ยแดดเผาอย่างเงี้ยก็คืออันตรายก็คืออาจจะตายแต่ว่าของเรามันมีสแลนเนาะ 50% นี่นะคะรากอย่างเงี้ยเขาจะไม่มีปัญหาเรื่องรากเน่านะคะแต่ว่าถ้าเกิด รากเขายังไม่ดีมากก็คืออันเนี้ย รากเขายังไม่ออกเยอะมากแต่ว่าแบบต้นมันไอ เซเซเนาะเราก็ใช้ดินกบนะคะกบเรื่อยๆ อันนี้ยังไม่ได้ใช้ดินกบ เดี๋ยวเราจะใช้ดินกบนะคะดินกบก็คือ ถ้าเกิดใช้ดินกบนะคะอันนี้ก็คือกบได้แล้วเพราะอันเนี้ยเขาต้นเขาติดอย่างเงี้ยเขาไม่เหี่ยวแล้วนะคะต้นติดดีแล้ว อันนี้ก็คือใช้ดินกบได้เลยนะคะ ใช้ดินกบมาถึงแค่ในส่วนตรงนี้นะคะ เราจะไม่ขึ้นไปสูงตรงนี้นะคะตายนะคะถ้าตรงนี้เราจะกบแค่ในส่วนบริเวณนี้ นะคะ ส่วนถึงแค่ตรงนี้นะคะ แล้วก็รดน้ำปกตินะคะ อย่ากบ ตรงนี้ ขึ้นมาตึงทับตรงนี้ทับยอดเมื่อไหร่คือยอดตรงนั้นคือเขาจะเหี่ยวนะคะ บริเวณที่สุดอันนี้ที่สุดก็คือสำคัญที่สุดช่วงนี้นะคะ ถ้าดินที่มีความเค็มมากมาทับตรงเนี้ยตรงนี้เพราะว่า อย่างพวกมูลต่างๆเนาะถ้าเกิดไม่ได้แช่ทิ้งไว้ก่อนเขาจะมีความเค็มหรือว่าเขาจะระบายความร้อนแก๊สความร้อนออกมาเนี่ยแหละก็คือจะทำให้ตรงเนี้ย มันเปื่อยนะเปื่อยเปื่อยแล้วก็จะตายไปนะคะถ้าอย่างเงี้ยไม่ตายเพราะว่าเราไม่ได้กบตรงนี้เราไม่ได้ถมตรงนี้นะคะ โอเคคลิปนี้หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์นะคะกับคนปลูกสตรอเบอรี่นะคะเดี๋ยว คลิปหน้าจะพา มาดูอีกนะคะก็พยายามทำคลิป ให้ทุกคนดูเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยววันหลังก็จะพามากำจัดเกี่ยวกับเพลี้ยนะคะเพราะว่า อากาศเริ่มร้อนก็เริ่มมีเพลี้ยมีอะไรมาแล้วนะคะ โอเค เดี๋ยว คลิปนี้พามาดูแค่นี้ก่อน เดี๋ยวจะ พามาดูเรื่อยๆแหละนะคะ หวังว่าคงได้ประโยชน์สำหรับคุณผู้ชมนะคะ Chayada Farm สวนสตรอเบอรี่ก็ขอขอบคุณมากนะคะ ที่ติดตามรับชมค่ะ ถ้ามีปัญหาอะไรสงสัยติดต่อได้ที่ add ไลน์นะคะ 0933588892 นะคะ add ไลน์มาที่เบอร์นี้ได้เลยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ